Truth is, the game was rigged from the start.
ว่าแต่ Fallout New Vegas คือเกมอะไร Fallout New Vegas เป็นเกม Open World RPG จากปี 2010 ที่ setting อยู่ทะเลทรายโมฮาเวในโลกหลังสงครามนิวเคลียร์ ถูกสร้างโดยจากค่าย Obsidian และแจกจำหน่ายโดย Bethesda
Who's laughing now?
ในเกม Fallout New Vegas เราจะได้รับบทบาทเป็นนายไปรษณีย์ที่ได้รับมอบหมายงานส่ง Platinum Chip ให้กับเจ้านายเราแต่ด้านโดนใครก็ไม่รู้ยิงดักหัวแล้วก็ขโมยชิปไป แต่ก็รอดเฉย เราก็เลยต้องตามล่าเอาชิปคืนมาแล้วส่งให้นายเรา
Chip.
โดยตัวเกมเนี่ยกราฟิกอาจจะไม่ทันสมัยมาก แต่เกมก็จะมีเสน่ห์อมเหลืองส้มของมัน gameplay ก็เช่นกันบางอย่างอาจจะล้าสมัยไปบ้าง แต่บาง bug ก็ ถือว่าเป็นสีสันแล้วกัน gameplay ของเกมนี้เข้าถึงง่าย มีทะเลทรายโมฮาเว่ให้สำรวจเป็น 10 10 ชั่วโมง มีแหล่งมั่วสุมอบายมุขในย่านเดอะสตริป มีระบบ VATS เอาไว้ลากหัวคมๆ มีการเมืองในจักรวาลของเกมเข้ามาแฝง อยากเป็นประชาธิปไตยสังคมทุนนิยมหน้าเลือด ก็เลือกเข้าข้าง NCR ดิ หรืออยากเบียวจักรวรรดิโรมันไล่ต้อนคนเป็นทาสแล้วเผาบ้านเผาเมือง ก็เข้าฝ่าย Legion อยากเป็นนายตัวเองตัดสินชะตาแผ่นดินผืนนี้ ก็ไปคุยกับ Yes Man
Not my fault I can't sing.
ซึ่งฉากจบของเกมนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรา มี lore ที่ลึกมากมาย มีหลายอย่างให้ทำแล้วก็มี quest เป็นร้อย เออ พูดถึง quest